สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับครูคีนะครับนิรันดร์ สวายพลนะครับ ในเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนปก YouTube นะครับ ทุกท่านเคยอัพ YouTube อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราอัพเสร็จ YouTube จะแสดงผลออกมาเองนะครับ แสดงปกออกมาเอง คือปกไม่สามารถเลือกได้นะครับ คราวนี้จะมีภาพที่เบลอหรือภาพที่เราไม่ชอบนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาที่ Google Chrome ครับ แล้วก็มาที่ลงชื่อเข้าระบบ ลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่จุด9จุดนะครับ เลื่อนลงมาที่ YouTube ครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์จะอยู่ขวามือบนเรานะครับ อยู่ใกล้ๆรูปกระดิ่งนะครับ กดลงมาเลยครับ คราวนี้มาที่ช่องของคุณครับ คราวนี้เลื่อนมาที่จัดการวิดีโอครับ ผมจะเอาคลิปตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ การตัดใบข้าวนะครับ วิธีการก็กด รูปดินสอนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ คราวนี้ปกจะอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราจะเลือกเอาภาพจากใน YouTube ก็ได้นะครับ คราวนี้ผมจะเอาภาพจาก YouTube แล้วก็เขียนบรรยายว่าจะทำอะไรนะครับ ใน YouTube นี้นะครับวิธีการก็ คลิกขวาครับ แล้วก็บันทึกภาพเป็น เราจะเอาภาพอื่นก็ได้นะครับ ภาพที่เราสร้างไว้นะครับในแอปอื่นนะครับ แล้วก็เอาอัพใส่ YouTube ก็ได้ครับ แต่ในที่นี้ผมจะเอาใน YouTube เลยครับ บันทึกเป็นครับ คราวนี้เราก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปแต่งภาพนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ ในการเพิ่มข้อความให้กับปกของเรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับกำลังเปิดโปรแกรม มาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สร้าง ไฟล์นะครับ แล้วก็ new แล้วก็เอาขนาดของ YouTube นะครับ ประมาณ 1280 คูณ 720 พิกเซลนะครับ แล้วก็กด โอเคไปเลยครับ ตอนนี้เรามาเลือกภาพที่บันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ ภาพเมื่อกี้ภาพ3นะครับ เราก็ลากให้เท่ากับปกที่เราสร้างไว้นะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มข้อความนะครับ เอาเทคนิคการตัดใบข้าว ตัวหนังสือใหญ่นะครับ คราวนี้ ตกขอบแล้วก็ ย่อให้ ครับมาแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็ใส่ขอบให้ ตัวหนังสือเด่นสักนิดหนึ่งครับ ขอบนิดนึงครับ ตัวหนังสือ สีน้ำเงิน เอาตัวที่เด็ดที่สุดนะครับ เพราะว่าคนดูเขา จะดูหน้าปกก่อนนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวลองตัวหนังสือเอียงนะครับ เราสามารถออกแบบได้ตามใจเราเลยนะครับ ตอนนี้ก็เซฟเลยนะครับ คราวนี้เราได้แล้วนะครับ เราก็ไปที่ YouTube ครับ คราวนี้เรามาอัปโหลดภาพย่อนะครับ เราคลิกไปเลยครับ คลิกซ้าย แล้วก็ภาพที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปเลย จะมาตัวนี้แล้วนะครับ อันนี้เราก็บันทึกครับ บันทึกแล้วนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้ว เห็นไหมครับ ปกก็จะมาแสดงในวิดีโอของเรานะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูปกว่าจะเปลี่ยนให้ไหมครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ จากใบตัดหญ้ากับตอข้าวมาเป็นปกที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้แล้วนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนปก YouTube นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ